กิจกรรมใหม่งานเลี้ยงคืนเต้นรำบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยทั้งโลและก็สวยเลย เปิดดวงโชคชะตาเราผู้กล้า FreeFire นักรบมีให้เลือกหลายชั้นมากเลย สามารถเข้าไปคลิกที่นี่ได้แล้วก็ทำกิจกรรมก็เตรียมรับไปเลยชุดพวกนี้ฟรีๆเลย <coughs> ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมเนี่ย ก็จะมาเล่นเกม วันนี้ผมจะมาขาย ALOK นะครับผมนะราคาถูกมากๆบอกเลยว่าผมเนี่ยจะมาขาย ALOK นะครับ เอาเดี๋ยว ไปที่ร้านค้านะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยอย่างสวยเลย โอ้โหได้รับ ทรงผมสุดเท่ คือผมชอบทรงผมมันนะครับอย่างเท่ แล้วดู ชุดก็เท่นะ เดี๋ยวนี่นะครับ มันราคา699เพชรใช่ไหมครับ แต่ผมนะครับจะสามารถขายคุณผู้ชมเนี่ยในราคา499เพชรแบบตัวละครอื่นๆนะครับ ก็นะครับให้คุณผู้ชมส่ง UID ให้ผมนะครับ ผมจะบอก UID ผมนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งเพชรให้ผม499เพชรเท่านั้นครับแล้วก็รับไปเลยฟรีๆเลยนะครับผมALOK เอ้ยไม่ฟรีดิ มันราคา499เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเข้าเซิร์ฟไทยนะครับอันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเซิร์ฟนอกทีหลังนะครับ คุณผู้ชมต้องส่งให้ผมก่อน499เพชรนะครับเพราะว่าผมเพื่อความเช็คแน่ใจว่าไม่โกงไม่เกรียนนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่าถึงไหนๆเรามาขาย ALOK เราก็จะมาเล่าถึงความสามารถของ ALOK กันเลยนะครับผมนะ ALOK นะครับผมนะเนี่ยมันโกงเลือดนะครับผมนะ เวลาเราเนี่ย สามารถ มันจะมีปุ่มให้กดนะครับผมนะเวลาเราไม่มียาฮิวเนี่ยเราก็สามารถ ใช้ยาฮิวนี้ก็ได้ และแถมด้วยยังเป็นตัวละครมีเสียงอีกด้วยนะครับผมนะ บอกเลยว่าคุณผู้ชมเสีย499เพชรให้ผมเนี่ยคุ้มจริงๆเลยกับ ALOK นะครับผมนะ โอเคเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย